การใช้กำลังไม่ใช่ทางเลือกเดียวนะลูก มันใช้ได้หลายอย่าง ให้พวกเขาออกแรงกันไปก่อน หลอกให้เขาทุ่มเทออกแรงไปให้หมดแรงก่อน เดี๋ยวเรามารีบกินกันนะลูก พวกที่เขาแข็งแรงให้เขาใช้พลังให้เต็มที่ ต่อสู้กันไปเรื่อยๆ ใครจะแพ้ใครจะชนะ เมื่อเขาเลือกใช้กำลัง ก็ให้เขาใช้กันไป สู้กันไปก่อน สู้กันไปก่อน อย่าไปยอมแพ้ สู้กันไปเรื่อยๆ เอา สู้กันไป สู้กันไป อย่าไปยอมแพ้ เอาลูก ลูก เร็วๆ โอกาสของเราแล้ว เรารีบกิน รีบกิน ให้พวกเขาใช้กำลังกันไปก่อน นี่เป็นโอกาสของเราแล้ว โอกาสดีมาถึงแล้วลูก เราต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์